แล้วขอยี่สิบนาทีเนาะป้าติ๋มก็จะลงนะคะ อีกประมาณ กี่นาทีเนี่ย แล้วติ๋ม พ่อไปไหนไม่รู้
แล้วพ่อไปไหม
ไม่รู้ ไปหาประตูมั้ง
พ่อแต่งตัวยัง
ยัง สวัสดี วันแห่งความรักจ้าเพื่อนๆนะคะ มาวัน มา เดี๋ยวก่อนนะ ป้าติ๋มไม่ได้แช่ข้าวเหนียว ไปทานข้าวเจ้าเนาะ ป้าติ๋มชอบทานข้าวเจ้า นะคะมามาทานข้าวกับป้าติ๋ม แต่เช้าเลย นะคะป้าติ๋มจะไปงานนะคะ ไปงานฝังลูกนิมิต วันนี้ก็ไป ทานข้าวนะคะ ทุกคนอร่อย พ่อไปไหนไม่รู้
แล้วพ่อไปไหม
ไม่รู้ ไปหาประตูมั้ง
พ่อแต่งตัวยัง
ยัง มาทานข้าวป้าติ๋มทานข้าวกับเขียดทอด มามา ขอให้ได้รองท้องบ้างเนาะ ทานข้าว สวัสดี วันแห่งความรักจ้าเพื่อนๆนะคะ มาวัน เพื่อนๆนะคะเนาะ ชวนเพื่อนๆไปทำบุญนะคะ เลยทานข้าวแต่เช้านะคะเพื่อนๆ ไม่เช้าเท่าไหร่ นิดเนาะ ก็เป็นวันที่ สิบสี่แล้วนะคะเริ่มงานตั้งแต่วันที่แปด นะคะ แปด มาทานข้าวเสร็จแล้ว ทานข้าวกับเขียดทอด อร่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
แล้วไปกี่โมง
ไปแล้ว
ไปใคร
ไปกันน่าหน่อย
หุงข้าวเหนียวนี่ โอ้
ลืม ป้าติ๋มจะออกเดินทางแล้วเนาะทานข้าวก่อนเนาะ <laughs> ลืมเทสเสียง ปลงผมนาควันนี้นะคะ อืม ปลงผมนาคนะคะ นาค นาคก็มีประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่า ใครทานเขียดทอดเป็นบ้างมาเนอะค่ะเด้อ พูดถึงว่าถ้าเราไปเอารถไปเพื่อนๆนะคะเนาะ ชวนเพื่อนๆไปทำบุญนะคะ เลยทานข้าวแต่เช้านะคะเพื่อนๆ ไม่เช้าเท่าไหร่ป้าติ๋มเป็นคนกินข้าวเจ้าเนาะ ลูกชายบอกแช่ข้าวเหนียวนึ่งหน่อย ลืม ลืมนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวป้าติ๋มทานข้าวกับเขียดทอด มามา ไปร่วมบุญด้วยกันค่ะวันนี้ ไปตักคุ้มนาค นาคเยอะมาก ห้าสิบนะ ห้าสิบ หน้าห้าสิบ <laughs> นะคะ จะคุยกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เรียกเสียงก่อน เสียงเบาไปหรือเปล่าเนาะ ทานข้าวนะคะทุกคนอร่อย น้องเลิงนะคะ ไม่เจอ คุณสังวานนะคะคำศูนย์เนาะ ก็คุ้นเคยกันดีนะคะ ปลาติมทอดกรอบอร่อยมากเขียด มาทานข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ เรียกเสียงก่อน เสียงเบาไปหรือเปล่าเนาะ อิ่มท้องแล้ววันนี้สบายแล้ว อืม
ถ้าลั่นเสีย ถ้าไปเขา
ทานข้าวเสร็จก็จะเดินทางแล้ว <laughs> นะคะ ทานกับของแห้งๆเนาะจะเขียดทอดเนาะก็เลย อืม ท่านที่เข้ามาอยู่กับป้าติ๋มเนาะ เออป้าติ๋มก็ดีใจสุดๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆไปทำบุญนะคะ กัลยาณมิตรทุกท่าน พูดถึงว่าถ้าเราไปเอารถไป คุณพี่นะคะเนี่ย ไปไปไหม